เกิดใหม่เกิดใหม่แล้วไปไหน เกิดใหม่ แล้วมันอยู่ที่จึง เชอนาลาส เชอนาลาส อ๋อ มึงให้กูเกิดนอกแมปไปเลยล่ะเฮียโคตรไกล ถ้าจะกลับไปที่แอร์ฟัตติฟอีกครั้งหนึ่งสร้างความเซอร์ไพรส์ให้เขา เราต้องเดิน3 กิโลนะครับ บ้านคนนี้ก็เข้าไม่ได้ โอ้ย ขี้เกียจเดิน ลงทะเลดีกว่าป่า เราจะหมอบอยู่ในน้ำเพื่อพรางตัว ไม่มี โอเค คนปลอมตัวเป็นเต่าอาจจะไม่มีใครเห็นนะครับ เอ๊ะอะไรนั่นอะไรวะ เสามันอะไรวะ อ๋อ ไม่มีอะไร อู้วะ ตู่ กูอุตส่าห์จะมาปลอมตัวในน้ำเป็นเต่ากูเป็นเต่าอยู่ กูเป็นเต่าอยู่ นั่นไงได้ผลกูเป็นเต่าอยู่ ไม่เห็น ไม่เห็น เต่าเต่า ไป ไม่เห็นไม่เห็น เออพี่โง่ เต่าต่อไป เอาเฮ้ยอะไรก็ไม่ทำไมเป็นอย่างนี้อ๋อ หน้าจมน้ำ เฮ้ยโดนกัดเมื่อไหร่ด้วยเหรอวะเนี่ย โอเคหาย มีลูกธนูปักเข่าอยู่อันนึง มาอีกแล้วมาอีกแล้วแผนเดิมแผนเดิมแผนเดิม แผนเดิมเฮ้ย กูเป็นเต่ากูเป็นเต่า กูเป็นเต่าอยู่ กูเป็นเต่าอยู่นะ ยังไง งงนี่งง งงเลี้ยงเต่าอยู่ ได้ผลจริงๆครับแผนการเป็นเต่าของเรา แกไปดีกว่า เย่